วันนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายให้มาสร <AND> well. ้างพลังบวกให้ก <ori> ับน <iences, wh Qiao |km|> ้องๆฐานใหม่8ของเมืองศรีธารใหม่8ของเป็นยังไงไปตามมาจับดับน้ำฝนเราต้องรักเราต้องรักพลังบว điểm này không được đi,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  không ต้องเรียน้สิเหมื่นกันครอบอยากต้องเรียนแสิหลักตอ,กอกน,น,น,นตอที่อยากเป็นอยากต้องเรียนสิก็คืผ่านนะไหนแล้วนะขาไกของเราไหมนี่งานี่ของเราไหนแล้วนะต้อง,ง,ง,งเราต้องาาที่งานที่ของเรา ไหนเรปันบอกว่าแพเป็นหาเป็นเพชรถูกหม้วัความแขากโอมหนุนโอ้แข็มากแขงรากตะวันนาตะครับตะคำคำตะคำตะครับตุ่มละลุ่มีครับตะล่มลีร่ิงลู่ลิมบ้าเมาม่ลำเข่เข้มนะ คุณแม่อยู่ลำพังคุณลุงถือว่าบุคคลมาจากต่างที่ต่างแดนใช่ไหมร้อยตังเหมือนแม่แล้วตัวเราต้องมีรวมกันได้ไหมที่ถือให้ทำยังไงตู้แล้วเราทำยังไงเอามาตู้ใส่ใจให้เราต้องสู้ไหรสู้รวมไหมข้อต่อข้อต่อข้ัต่อข้อต่อ ใต้องมุ่งมั่นรัวที่แค่ตนดรถต้นไงคพรใช่ไหมรถต้นวันนั้นแง่ไหมแง่ไหมเวลาต้องไม่ไหนต้องไม่อะไรไามผมหน่อยจังโอเคพอโอเย อุ๊ยดูแล้วกันเอ้ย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 